เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะครับอยู่กับกาชาอ่าสิ้นเดือนนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะ เดือนนี้มี ยี่สิบแปด วันเท่านั้นเอง ใครเกิด ยี่สิบเก้า ก็รอรอหน่อยนะฮะ คงจะได้ คงจะไม่ได้ฉลองในสิ้นเดือนนี้แน่นอน อ่าก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของกาชากันนะครับ กาชามาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง ถึงวันที่ สิบห้า เดือนสาม นะครับ หน้าตู้ก็จะเป็นอ่า ชินจิ อ่าฮินาโมริ แล้วก็ริรุกะครับริรุกะลูกรักเกมหรือเปล่าเนี่ย มาเยอะจัดเลย มาบ่อยมากนะครับ สามตัวเดี๋ยวว่ากัน นะครับ ตัวร่วมตู้ก็ถือว่าดีทีเดียวครับ ไม่มีตัวเก่าเลยก็เป็นตัวจากเทศกาลร่มแหละครับ แล้วก็มีว่ายน้ำแถมมาทำไมก็ไม่รู้ทำไมไม่เอาเทศกาลร่มมาให้หมด นะฮะงิน เมื่อก่อนก็ได้เล่นอยู่ครับ แต่ปัจจุบันน่าจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ก็แรงแรงพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แรงแบบตัวหน้าตู้หรือว่าตัวอื่นๆนะฮะ ต่อไปก็เป็น เอ่อลิสะเปล่า นานาอุ นานาอุจัง เออ ตัวนี้เป็นตัว drop นะฮะ เป็นตัว drop drop น้ำหอมนะฮะ แล้วก็ แรงพอสมควรนะ อ่า เคียวราคุส้มครับ เป็นตัวตีกิ้วครับ ตีถ้ามียืนข้างคือตีโคตรดีครับ แล้วก็ ตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ตัวหน้าอกใหญ่ๆอะ อยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งควินซี่นะครับนึกชื่อไม่ออกแฮะ แต่ตัวนี้เป็นตัว drop นะ ตัว drop เหมือนกัน ตระกูล drop เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นตัว drop แบบแรงๆด้วยครับ drop พวกน้ำหอมนะฮะ ตัวกลางเป็นตัวตีกิวนะครับสำหรับแคนดิสนะครับตีกิวแรงครับ แบมเบต้าก็แรงเช่นกันนะครับ ก็ตัวเริ่มต้นถือว่าดีหมดนะ rate step ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบครับ ได้ตัวละครห้าดาวแน่นอนครับ ยี่สิบห้า เอาตัวไปเลือกเลย อยากจะได้ตัวไหนก็ไปเลือกเลยนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบหก step ฮะ โอเค เดี๋ยวก็มาดูตัวหน้าตู้กันทุกตัวนะครับ มาเริ่มกันที่ฮิโรโกะชินจิครับ ตัวนี้โจมตีใกล้นะครับ แล้วก็มีสถานะแบบว่า สถานะถูกบังคับอะสถานะ สถานะเหมือนจีเซลนะฮะ น่าจะ work อยู่ มี อี เอ็กซ์ ด้วยนะตัวนี้นะ หัวหน้าหน่วยครับฮอนโลอ๋อ ในร่างหัวหน้าหน่วยนะ หัวหน้าหน่วย โอเค หัวหน้าหน่วยฮอนโลสังหารไร้สังกัดนะครับไร้สังกัด plus นะฮะ ตีไร้สังกัดได้แรงขึ้นอีกนะครับ ภาษา เอส พี เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ถือว่าแรงมากครับ อ๋อ ถ้าไม่ตายก็ติดนั่นแหละสถานะเอควบคุมตัวเองไม่ได้ สถานะบังคับอะ มันจะเรียกอะไรดีสูญเสียการควบคุมอะไรประมาณ ไม่ใช่ดิ สูญเสียการควบคุมมันก็แบบสับสนเนาะ สถานะ อ่า ถูกบังคับชั่วคราวนั่นแหละฮะ อี เอ็กซ์ ก็เหมือนเป็น skill skill หนึ่งนะครับ แล้วก็มีสถานะถูกบังคับชั่วคราวเหมือนกันนะครับ ก็จะ cooldown หกสิบ วินะฮะ ริงลดคุณทำแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ แล้วก็ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทะลุกาสีแดงครับ เล่นในดันผู้กันได้ครับ Ability ครับ ความเสียหายแรงถึง แปดสิบ เลย เยอะเกิน ฮิตแรงบวกสองครับ อ่า ไม่ตาย แปดสิบ ครับ โอ้ ไม่ตายก็แรงนะ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ติดสถานะบวกไปเลย เจ็ด วิครับ อ่า ค่อนข้างเยอะนะ ทีมปาร์ตี้ครับ อ่า โจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โจมตีศัตรูที่ โอ้โอ้โอ้ damage damage เอ่อ ศัตรูที่ถูกบังคับนะครับ ครอบงำดีกว่า ใช้คำว่าครอบงำดีกว่านะฮะ จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คล้ายๆกับบูท บูท แปดสิบ อะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ถ้าโจมตีศัตรูที่ถูกบังคับนะ เอ่อ ไร้สังกัด ติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ลดค่าป้องกัน แล้วก็มียกเลิก super armor ครับ ยกเลิก super armor ก็คือตัวที่เรา เราไม่ล้มไม่ชะงักอะไรประมาณนี้แหละนะครับ โจมตีมันไม่ยอมล้มไม่ชะงักเลย มันโจมตีส่วนเราได้นะ อันนี้มี ability ยกเลิกนะ ทำให้เล่นง่ายขึ้นในด่านที่ว่ายากๆนะ ไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีพลังกดวิญญาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ตัวนี้แรงมากนะครับ ฮิตสอง สองร้อยแปดสิบ โจมตีสถานะ ยี่สิบ สามร้อย อันนี้อีก หนึ่งร้อย สี่ร้อย นะครับ ติดสถานะอีก แปดสิบ นะฮะ กลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบ แล้วถ้าเวลามัน ติดสถานะครับ มันจะได้ ability เสริมทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ แต่ถ้าไม่ติดสถานะนะ มันก็จะได้ ฮิตสองกับ แปดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ ยืนพื้นก็ถือว่าเยอะนะ แล้วถ้าติดสถานะมันได้ครบทุกหมดทุกอย่างแน่นอนครับ สี่ร้อย นะ สี่ร้อย กว่า สี่ร้อยแปด เนาะ สอง อ่า สาม สี่ สี่ร้อยแปด โอ้ ถือว่าเยอะนะ ไม้ตาย ไม่มีฮิตไม่ตาย แต่ว่าไม่ตายแรงนะฮะ ไม่ตายแรง แล้วก็มีลดค่าป้องกันด้วย ศัตรูก็จะแบบอ่อนลงนิดนึง เราไม่ตายก็จะ ได้ประสิทธิภาพเยอะขึ้นด้วยครับ ไม่ติดไฟครับ มียกเลิกกาดอีกต่างหาก โคตรจะเจ๋งอะ จริงๆ ลดคุณทำแรง สิบสี่ แถมมี อี เอ็กซ์ โอ้ ไปดูวิดีโอของเขากันเลย
それだけで
อันดับแรกเลยครับเป็นอี
イーエックスアクション、
เอ็กซ์ของชินจินะโอ
高確率試合プラス付与攻撃は自身を中心とした
้ กว้างค่อนข้างกว้างครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
低難易度
เป็นคล้ายๆกับสกิลสกิลหนึ่งประมาณนั้นนะไม่ได้มีลักษณะพิเศษ
通常攻撃や強攻撃よりも高確率で
อะไรมากมายสำหรับอีเอ็กซ์นี้
試合プラスを付与できます。これ、まずは通常攻撃です。通常攻撃はよん段構成の赤攻撃となっております。
ก็โจมตีปกติครับ ใช้ร่มฟาดนะครับเทศกาลร่มจะใช้ร่มฟาดกับทุกตัวเลย ยกเว้นบางตัวที่ตีไกลนะ
続いては強攻撃です。
จะปล่อยพลังแปลกๆออกไป โอ้ สกิลหนึ่งครับ
強攻撃いちは目の前に敵を集めて攻撃します。
ฮึบกลมๆด้านหน้าครับ แล้วเหมือนจะเลื้อยไปนิดหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนะถ้าเราได้ตัวละครนี้มาต้อง
次に強攻撃にです。強攻撃には
ไปดูรายละเอียดอีกที
自身の周りを含めた前方攻撃。
ถ้าสองกลมด้านหน้าเช่นกัน หนึ่งกลมเล็กสองกลมใหญ่ประมาณนั้นครับ
そして強攻撃さんです。
สามทั่วแมปครับ
さんは全画面の攻撃となっております。
ไปดูทางด้านของไม้ตายกันบ้างนะครับ
最後に必殺技、暁の花嵐です。
กางร่มออกมาครับ ชึบสะบัดแล้วก็ฟาดนะ เรียบร้อยครับ ถือว่าโอเค แต่ไม่ได้ไม่ได้ลังการอะไรมากก็แต่ถือว่ามันค่อนข้างที่จะอ่าแรงนะสำหรับชินจิครับ
以上、は段構成の毎日を持って自身通常
ก็จบไปครับสำหรับตัวนี้นะก็มาอยู่กันที่ริรุกะ โดคุงามิเนะริรุกะครับโจมตีใกล้ครับถ้าสองเป็นท่าเสริมพลังครับ โอเค มนุษย์สังหารกวินซี่พลัสนะครับ สังหารกวินซี่ได้แรงขึ้นนะ เอ ที เค แปดร้อยสี่สิบห้าครับ อ๋อ ไม่ตัวนี้ไม่มีสถานะนะ แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มี passive หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ แล้วก็ ลดความเสียหายที่ได้รับจากมนุษย์ อ๋อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออคือเราจะถึกขึ้น นะครับ แล้วก็มนุษย์จะโจมตีเราโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ หลบหลีกมนุษย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ที่มีโอกาสได้ครับ อ่าขอบเขตปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหายปกติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยืดเวลาถ้าเสริมพลัง Super Armor ครับทะลุกาศสีแดงครับ มีประสิทธิภาพ เออ ประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังด้วย โอเค แจ๋ว อ่า ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิล สามสิบ ครับ ฮิตหนึ่งเมื่อลงดันกิลก็เป็นฮิตสองครับ ยืนข้างดันกิลที่แบบโคตรแรงนะครับ สมกับเป็นเทศกาลร่มเลย ยืนข้างดันกิลกวินซี่ระยะใกล้นะครับ ไปดูวิดีโอของเขากัน
通常攻撃はよん段構成の当て攻撃となっております。
มาดูการเล่นของริลูกระมั้งครับ ตัวนี้ไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับ ท่าสองเป็น อ่า บรูท บรูททีมนะครับ
続いては強攻撃です。
ก็ตัวยืนข้างส่วนใหญ่จะมีบูทแหละมันก็เหมาะสมแล้วนะครับ
強攻撃いちは自身の周りを含めた前方攻撃です。
ชื่อ กลมๆด้านหน้าครับสำหรับท่าหนึ่ง
次に強攻撃にです。
โอ้ท่าสองกว้างนะลักษณะเหมือนทั่วแมปเลย
強攻撃には自身の周りを中心とした広範囲攻撃。
ใช่ท่าสองดีอ่ะ แต่มันไม่ใช่ตัว
こちらは
skill ไง
となります。
มันเป็นตัว เอ ที เค
そして強攻撃さんです。
โอ้ ท่าหนึ่ง
強攻撃さんは前進しながら攻撃となっております。
ท่าหนึ่งกับท่าสองนี่สลับกันป่ะเนี่ย เอ้ย ท่าสามกับท่าสองสลับกันไหมเนี่ย
最後に必殺技、青
แปลกๆแฮะ
漏れ桜です。
ล่มครับ โอ้โอ้ โอ้โห เป็นไม้ตายที่แบบดูน่ารักอ่อนโยนนะครับ
以上でした。
สำหรับริรุกะ
続いては、
โอเคก็จบไป
ひなもりもも
แล้วเดี๋ยวไปดูทางด้านของฮินาโมริกันบ้างครับ
に。
ต่อไปเป็นฮินาโมริโมโมะครับ ตัวนี้ โจมตีไกลครับ ถ้าสองสร้าง barrier แล้วก็ถ้าสามเป็นแบบฟื้นฟูฮิวนะฮะ ยมทูตสังหารเอสปาดาพัทครับ สาย เอ ที เค แปดร้อยสี่สิบห้า ไม้ตายมีแผลชะกันกับลุกกินนะครับ สักครู่นะ สักครู่ อ๋อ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 สอง สามแผลชะกันกับลุกกิน โอเค ถ้าสองไม่เป็น แล้วก็ถ้าสามไม่เป็น ก็สถานะก็น่าจะมี skill หนึ่ง skill หนึ่งกับไม้ตายนะครับ เพราะว่าสองสามไม่ได้มีสถานะ โอเค สังหารเอฟปาด้าพัดนะครับ แล้วก็มีลิงก์ อ่า ถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเลือดเต็มนะครับ มีเกตเอฟเฟกต์ครับ ฮิตปกติบวกหนึ่ง ความเสียหาย หนึ่งร้อย ก็เหมือนกับแรงประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เอ่อ passive ครับ ระเบิดฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือดเต็ม ถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีทะลุกาศสีน้ำเงินด้วยนะครับ Ability ครับ ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ ขอบเขตปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีไกลแล้วจะตีกว้างเข้าไปอีกนะครับ Super Armor ครับ เอ่อ ฮิลดี ฮิลมูนะครับ อ่า super heal นั่นแหละ โอกาสโจมตี ศัตรูซ่อนตัวครับ โจมตีมุดดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลด cool time แรง สิบสอง นะครับ ใส่ลด cool time แรงมาด้วย แสดงว่า ถ้าสองกับถ้าสามมันกิน อ่า กิน กิน cool time เยอะนะครับ มันใช้เวลาเยอะ เอ่อ จำนวนการใช้ barrier บวกสองครับ กลายเป็นห้าครับ ไม่ติดอ่อนแรง แล้วก็มีเกจ Rampage นะครับ ก็คือเกจเต็มเร็วขึ้นเมื่อสังหารมอนนะ สตาร์ทเกจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เริ่มมาก็เกือบเต็มเลย โจมตีสองทีเต็มแน่นอนครับ ก็ถ้าไม่มีเกจก็จะแรงอยู่ที่ฮิตหนึ่งครับ หนึ่งเท่านั้น หนึ่งเท่านั้น เออ จริงๆนะ แต่ว่าเกจมันจะเต็มเร็วครับ เกจเต็มเร็ว อันนี้ไม่ต้องห่วง เกจเต็มเร็วมาก แล้วก็มีเลือดด้วยนะครับ เลี้ยงเลือดเต็มได้ มี passive เลือดเต็มอีก สี่สิบ แล้วเราสามารถเลี้ยงเลือดเต็มได้จาก จาก อ่า skill สามของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นของฮินาโมริโมโมะตัวนี้กัน มี Rampage นะครับ เมื่อเกจเต็มจะ เอ้ย มีเกจนะครับ เมื่อเกจเต็มจะแรงขึ้นสำหรับฮินาโมริโมโมะนะ
続いては強攻撃です。強攻撃いちは、布教仕込む前方攻撃です。
ถ้าหนึ่ง ปกติตีไกล ถ้าหนึ่งเหมือนกับการไถ ไถศัตรูไปด้านหน้าครับ
次に強攻撃にです。
ถ้าสองกลมด้านหน้า
強攻撃には自身の周りを含めた前方攻撃でこちらはバリアを発動します。
สองเป็นโล่ สามเป็นฮิว
そして強攻撃さんです。
ซุปเปอร์ฮิวนะฮะ
強攻撃さんは全画面の攻撃となっております。
สามก็แบบทั่วแมปเลย
こちらは回復技となります。
แรงนะตัวนี้ทำไปเล่นไปเมื่อเกรดเต็มคือแรงนะ แต่เมื่อเกรดไม่เต็มก็อาจจะแบบแรงไม่ค่อยแรงนะ
最後に必殺技
จะอาจจะเบาเหมือนตัวรุ่นก่อนเลยนะครับ
花号です。
แต่ว่าเมื่อเกรดเต็มคือแรงเลย ครับ ไม้ตายแบบสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้
以上。
ก็จบไปนะครับสำหรับสามตัวนี้นะ ก็ฮินาโมริโมโมะก็ถูกออกแบบมาให้ตีอ่าเอปาด้าระยะไกลครับ ก็จะเอาไปยืนข้างก็ได้นะ จริงๆเนี่ยถ้าเราอยากยืนนะครับ ยืนข้างก็ได้ในการดันกิวนะครับ ก็น่าจะแรงเอาเรื่องนะ เพราะว่ามันมีเกรดแรมเพจด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ <coughs> อ่าริรุกะถูกออกแบบมาให้สังหารกุนซี่นะครับ ดันกิวกุนซี่ระยะใกล้นะครับ ยืนข้าง งินถูกออกแบบมาหลายอย่างครับ เล่นทั่วไปแล้วก็แบบดันกิวได้นะครับ ดันกิวได้แรง ไรสังกัดระยะใกล้ <coughs> ผมมองว่าเป็นกาชาที่ดีนะครับ ก็ จะเปิดไหมเดี๋ยวยังลังเลนะ แต่ว่าเวลามันเหลือเยอะนะ ก็อาจจะเปิดนะฮะ แต่ก็คงจะไม่ได้เอา ไอ ดี หลักไปเปิดนะ เพราะว่ากรอบเต็มทนแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดู ตู้แยก ตู้แยกชินจิ สิบห้า เดือนสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม นะครับ ตัวร่วมตู้กันเทนไบโซมารี กันเทนไบ กันเทนไบใช้เนื่องในโอกาส ฟาร์ม น้ำหอมแล้วก็ลิงก์น้ำหอม โซมารีบล็อกการบลิกของทุกสังกัดครับ โทชิโร่ดันกิวได้แรงมากครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ดันกิวเหมือนกันนะสำหรับ น้องหมวย นะต่อไปเป็น เอน้องหมวยไม่ได้ดันกิวเป็นหลักนะฮะแต่ดันกิวได้ เพราะว่ามีวางบ่อฮะ ต่อไปเป็นริรุกะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะ ยามี่เนี่ยไม่รู้มันทำอะไรได้นะ อ่าอิคาคุ ดอกสามครับ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ ไอเซนค่อนข้างโอเคดีอยู่นะ ถ้าไม่มีตัวยืนกิวหลักก็ใช้ไอเซนได้ ฮะแล้วก็ลูเคียยืนข้างดันกิวครับ โมโมะ มีตัวนี้ ตัวนี้ support อลันคานะฮะ ก็ถ้ามีตัวนี้อยู่ในทีม แล้วมีอลันคาอยู่ในทีมด้วยก็จะแรงขึ้นนะ อุ่น ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ลูเคียดันคิวได้ดีมากครับ แต่ก็แอบมีข้อเสียตรงท่าสองนะ อาจจะแบบมันเป็นท่าฟรี แต่ทำให้เราเลือดเต็ม มีเกณฑ์ลัมเพจครับ มันก็จะแรง ไม่มีมีลัมเพจมันก็จะแรงคล้ายๆแบบป้าอุณหนาฟ้าเลยแรงแรงระดับนั้นเลยนะฮะ ไอ้เจ้า อืม มันชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่ว่ามันอยู่ในร่างชิบะไคเอ็น ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ drop เป็นตัว drop เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นลิงก์ drop ด้วย ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด เดือนสาม ถึงวันที่สอง เดือนสี่นะฮะ ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ สำหรับเทศกาลร่มไม่ได้มาบ่อยนะ เพราะว่านานมากนะ ฝ่าจะเวียนมานะ ดูอย่างบรูโน่ม่วงก็รู้ มันไม่ค่อยเวียนมานะ นานจริงๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ